เฮ้ย เออรู้เหรอเอาเหรอ
อ่า
เฮ้ยจะเอาไมค์แล้วครับ
แล้วแต่ครับ
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ตกปรกครับตกพื้นไม่ตกปรก
เอาก็ได้ค่ะ
อ๋อแล้วเปิด
เดี๋ยวลองเสียง
เดี๋ยวรอคีย์บอร์ดก่อนนะ
รอคุณบอร์ดเข้าห้องน้ำเราก็คุยเกริ่นนิดนึงนะครับมีมาสัมภาษณ์คุณไม้สานิดนึงนะครับว่าวันนี้ บินมา10 กว่าชั่วโมงเพื่อมางานพวกเราโดยเฉพาะนี้รู้สึกยังไงครับ
ก็เหน็ดเหนื่อยค่ะแต่ดีใจนะคะ
เหน็ดเหนื่อย ได้ข่าวว่าแบกเค้กที่ทำเองมาจากบ้านที่เมืองไทยนั่ง first class การบินไทยมาเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
นั่งชั้นหนึ่งมาเลยนะฮะ
ประคับประคองมาอย่างดี
ประคับประคองอย่างดีครับได้ข่าวใช้บานการรถได้ด้วยครับไม่น่าเชื่อเขายอมรับ
ค่าตั๋วเครื่องบิน
แค่ผมไม่น่าเชื่อ
ใช่
เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรเขามีที่มาไงครับที่เพลงที่ร้องวันนี้นะผมต้องยอมรับว่าผมไม่รู้จักมาก่อนนะเพลงนี้
มันเป็นเพลง เหมือนผู้หญิงคนหนึ่งมีความรู้สึกว่ารักใครสักคนหนึ่งแล้ว ไม่กล้าบอกอยากจะให้เขารู้ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะรู้
ประกอบมีที่มาประกอบละคร
ประกอบละครเรื่องเดี๋ยวนะที่ป๊อกปิยธิดาเล่นกับแซม
ช่องแอร์ช่องแอร์
ไม่ใช่
เอ้ย
ละคร
พัด
ยายเสน่หา
ยายเสน่หา
เล่นกับโรงเว
ช่องสาม
เฮ้ย
จอย
จอย
เกือบถูกแล้วครับเกือบถูกแล้วครับ
ไม่รู้ไม่ได้แล้วกูกันมันมีสองเวอร์ชัน
ยายเสน่หาใช่ ยายเสน่หา
ยายเสน่หา
เรื่องยายเสน่หาแต่ไม่รู้ใครแสดง
เสียค่ะ
จอยจอย
จอย กับวิทย์ระวีใช่
อุ้ยไม่รู้ อ๋อ
นะ
เขารู้
เขา
เขาตอบแล้วครับเขาตอบแล้วครับ
ที่แล้วใส่รายการ
ต้องแล้วค่ะต้องแล้วค่ะได้คะแนนค่ะได้คะแนน ไม่ต้องใช้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ย
เขาสั่งให้ใช้ไม่ใช้ รู้ว่านานแค่ไหน ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง บังความจริงในใจทุก อย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม ใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม ว่าใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู หวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง ทั้งที่ฉันก็รู้สึก ว่าลึกข้างในมันไม่ กล้า ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมต้องฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม ใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม ว่าใจฉัน คอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู หวังเพียงเธอจะรู้ วันหนึ่ง ได้ยินไหม ว่าใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม ว่าใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู หวังเพียงเธอจะรู้ ว่าคนคนนี้รักเธออยู่ได้ไหมขอให้เธอรู้ สักวันหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ ไม่มีเสียงกดมานาน